ตำนานผีจ้างหนังคำชะโนด เป็นอีกหนึ่งตำนานที่มีชื่อเสียงและเกี่ยวข้องกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คำชะโนดที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรธานี คำชะโนดมีความเชื่อว่าเป็นดินแดนของพญานาคและเป็นสถานที่ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีจ้างหนังในคำชะโนดนี้ได้รับความนิยมอย่างมากและกลายเป็นตำนานที่น่ากลัวและลี้ลับแห่งหนึ่งของประเทศไทย ความเป็นมาของคำชะโนดที่เกี่ยวพันกับพญานาคได้แก่ เรื่องผีจ้างหนังมาฉาย ซึ่งก็คือนาคแปลงกายเป็นมนุษย์ ไปว่าจ้างหนังกลางแปลงให้ไปฉายที่คำชะโนด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่ชาวบ้านจัดงานประจำปีจะมีงานมหรสพมากมาย นาคก็ขึ้นมาเที่ยวโดยแปลงร่างเป็นคนธรรมดา ผู้หญิงจะแต่งตัวใส่เสื้อสีขาว นุ่งผ้าสีคล้ายๆสีดำ ผู้ชายชอบโพกศีรษะด้วยผ้าสีแดง คำชะโนด เป็นเกาะลอยมีน้ำ มีเนื้อที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นคำชะโนด ขึ้นเต็มไปหมดเมื่อเวลาเข้าไปที่ในคำชะโนดนั้น อากาศจะรู้สึกเย็นสบายเหมือนติดแอร์ ที่นี่พอถึงหน้าฝนรอบๆเกาะน้ำจะท่วมทุกปี แต่ที่คำชะโนดนั้นน้ำจะไม่ท่วม ดูเหมือนว่าเกาะแห่งนี้จะลอยขึ้นมาตามน้ำ คือถ้าหากน้ำขึ้นก็จะขึ้นตาม น้ำลงก็จะลงตาม เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมากๆ น้ำจะเอ่อล้นมาจากที่ไหนชะโนดแห่งนี้ ชาวบ้านบอกว่าไม่มีทางที่จะทำให้คำชะโนดจมลงได้ ในเกาะคำชะโนดนั้น มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าปล่องพญานาค เคยมีผู้คนนำลำไม้ไผ่ยาวประมาณสามต้นมากัน และหยั่งลงไปปรากฏว่ายังไม่ถึงพื้น แต่แปลกที่ว่าเมื่อโยนเหรียญลงไป จะมองเห็นเหรียญได้ทั้งหมด น้ำใสมาก ชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าพญานาคนั้นออกมาจากปล่องนี้ ปาฏิหาริย์ครั้งนี้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดน้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนด ชาวบ้านละแวกนั้นให้คำตอบไว้ว่า ที่น้ำไม่ท่วมเพราะพญานาครักษาไว้ เนื่องจากมีศาลบูชาพญานาคสองท่าน โดยมีนาคบริวารช่วยกันร่ายมนต์และหนุนนำให้แผ่นดินของคำชะโนดนั้นสูงขึ้นพ้นน้ำ และป่าคำชะโนดกลายเป็นสถานที่เลื่องชื่อชั่วข้ามคืน ก็เพราะว่าเรื่องผีจ้างหนัง อันสุดแสนมหัศจรรย์ผลึก ที่เกิดขึ้น เมื่อมีบริษัท หนังชื่อดังแห่งหนึ่งของภาคอีสาน ถูกว่าจ้างจากใครหนึ่งคนให้ไปฉายหนังกลางแปลงในหมู่บ้านวังทอง โดยใช้เงินจำนวน สี่พัน บาท แต่มีข้อแม้คือต้องฉายให้จบแค่ตีสี่ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมา หลังจากเริ่มฉาย ตั้งแต่หัวค่ำไม่มีผู้คนมาดูเลยพอสามทุ่ม มีผู้คนจำนวนเยอะมาก แต่ที่แปลกก็คือผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาวนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำนั่งอีกข้าง และทั้งหมดก็นั่งกันอย่างสงบเรียบร้อยเหมือนไม่มีการเคลื่อนไหว แต่อย่างใด ยิ่งกว่านั้น ไม่ว่าจะฉายหนังอะไรก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะหรือหนังนั้น จะมีความ ลักษณะที่จะเป็นในฉากที่ตื่นเต้นฉากที่ตลก ก็แปลกเพราะมีแต่เสียงเงียบเท่านั้น ในงานไม่มีร้านขายของกินของใช้ แม้แต่ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มี ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดถ่ายทอดไว้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากประสบการณ์ตนของลูกน้องที่โดนผีจ้างหนังไปฉาย หลายปีผ่านมาดูเหมือนเรื่องราวเหล่านี้จะจบลง แต่ถูกเล่าขานกันสืบมา โดยเฉพาะในหมู่บ้านตำบลวังทอง ผู้ที่เชื่อมั่นและศรัทธาต่อผืนป่า เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ผีจ้างหนังนั้น เป็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่จริง แม้อาจไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสามารถพิสูจน์ได้ ว่าป่าคำชะโนดเป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะภูมิประเทศ